สวัสดี FC ตัวน้อยทั้งหลายด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็จะพามาดูไอดอลของผมเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอเล่าความเป็นมาของการที่ผมได้ไปพบเจอกับไอดอลผมนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมกำลังเล่นกับเพื่อนของผมนะครับ แล้วผมได้ไปเจอไอดอลผมโดยไม่ทันตั้งตัวนะครับ เจอแบบไม่ทันตั้งตัว ซึ่งเขานั้นมีนามว่า ReFlexz นะครับผมนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการอัดคลิปไว้แล้วนะครับผม โดยเราจะไปชมบรรยากาศตอนที่ผมนั้นได้เจอกับไอดอล ReFlexz ของผมเลยนะครับ ผมเจอคนดังคนดูผมเจอคนดังไอดอลผมไอดอลผมไหนวะไอดอลผมอยู่ไหนวะเจอ ReFlexz ครับทุกคนเจอ ReFlexz เจอ ReFlexz กูกินแตกแล้ว กูจะเป็นเด็กไก่นะ FC ครับจาวีเฮ้ยเจอ ReFlexz เฮ้ยไอดอลผมเลยเนี่ย หลังจากนั้นผมก็ทำการวิ่งไปหาเขาแบบเร็วไวนะครับ ในที่สุดผมก็ได้เจอกับ ReFlexz นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการท้า1-1กับท่าน ReFlexz นะครับ และหลังจากการที่ผมได้1-1กับท่าน ReFlexz สู้กันไปสู้กันมาสู้กันแบบว่าศึกนั้นเนี่ยนานเหลือเกิน นานไม่พออีกดันเสือกตึงอีก ซึ่งท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าใครแพ้ใครชนะ ไม่ต้องบอกหรอกดูก็รู้ 1-1กับผมหน่อยเซ ได้น้องหือ มันพี่ ReFlexz เฮ้ย พี่ ReFlexz ไม่ตึงจัด เฮ้ยเฮ้ยกูจะตายวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยแย่ละ โอ้โห มันมี ReFlexz คนตึงโอ้โหขโมยยับเลย โอ้ย เอ้า ไม่ได้ ตายแล้วผมก็แพ้แบบราบคาบเลยนะครับ แต่อย่างน้อยผมก็ยังดีใจนะครับ ที่ว่าผมได้เจอไอดอลของผมนะครับ ยังไงผมก็จะดูพี่เหมือนเดิมนะครับ พี่ ReFlexz พี่เนี่ยเป็นคนที่ทำคลิปโคตรสนุกเลยนะครับสมกับเป็นไอดอลของผมเลยเนี่ยโอเคนะครับคลิปก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็พี่ ReFlexz ครับแต่พี่ดูผมอยู่ ผมชอบพี่นะครับ
Monkey. Monkey.
Monkey.